วันนี้นายบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ 21 และประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะเดินทางลงพื้นที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2 อำเภอ คืออำเภอบางบาลและอำเภอเสนา เพื่อรับฟังเกี่ยวกับข้อมูลสถานการณ์น้ำและอุทกภัยที่เกิดขึ้น รวมทั้งร่วมหารือถึงแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหา ในโอกาสนี้ก็ได้นำถุงยังชีพไปมอบให้ผู้ประสบภัย ณ วัดโรงนาที่อำเภอบางบาล และวัดบางนมโคอำเภอเสนารวมจำนวน 1,000 ชุดค่ะ
ดังนั้นก็คิดว่าน้ำท่วมมันจะเกิดความเดือดร้อนเฉพาะพวกชาวบ้าน ไร่นาต่างๆนะฮะอันนั้นเป็นซึ่งเราจะต้องไปแก้ไขเรื่องนั้นสำหรับด้านการท่องเที่ยวไม่น่าจะมีปัญหาอะไร